ครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับหวยลาวพัฒนางวดนี้นะครับเมื่อประจำวันพุธที่ 27 กรกฎาคม เมื่อวันจันทร์ที่แล้วนะครับผลหวยลาวออก 0192 เรียงมาเลยนะ 0192 9012 นะครับ 3 ตัวบนนะครับเลขชุด 4 ตัวออก 19201 เด่นงวดนี้นะครับ เด่น วันนี้วันพุธนะครับ เด่น 27 ครับ 2 มานะครับ 27 23 28นะครับ 7 มาก็ 73 นะครับ 78 นะ 5 ชุดไป หลักร้อยใส่0นะครับร้อยศูนย์ร้อยได้0 0 2 7นะครับ0 2 3 0 2 8นะครับ0 7 3 0 7 8เน้นนะครับ28ครับ23 028 023นะครับ ชุด4ตัวนะครับล่างเน้น9เนาะ90นะครับ4ตัวล่าง เลย2ตัวล่างครับ9028นะครับแล้วก็ไปที่9023สำหรับหวยลาวพัฒนางวดประจำวันพุธนะครับเริ่มคล้ายตัวเดิมเลยเว้ย ก็ตามนี้นะครับถ้ามันจะออกคล้ายๆตัวเดิมมันก็คล้ายๆตัวเดิมนั่นแหละ ก็เห็นมันก็ออกวนไปเวียนมาอย่างนี้นะครับเห็นว่างวดที่แล้ว9012ถ้า902อยู่ ก็ขอให้โชคดีครับถูก3ตัวตรง ถ้ามันมานะ ถ้าไม่มา ก็เป็นอย่างสู